สวัสดีค่ะ President จิราสุขเปรมจิตนะคะสำหรับความภาคภูมิใจในวันนี้นะคะ ในฐานะที่เป็น President ของบริษัทเอเชียนไลฟ์แล้วก็ในในเครือของบริษัทแม่คือ APCO รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เราเลือกที่จะทำธุรกิจที่นี่นะคะ แล้วก็อยากให้แบ่งปันไปยังคนที่ยังไม่รู้ว่า APCO ดียังไงนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ แล้วก็เข้ามาศึกษาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราดีสุดยอดระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นนวัตกรรมที่นำพานะคะไปยังมวลมนุษยชาติที่ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ มอบให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆนะคะ โรคของมะเร็ง โรคติดเชื้อต่างๆ ของเบาหวานข้อเข่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เอช ไอ วี นะคะ แล้วก็เราสามารถแบ่งปันตรงนี้แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ที่ยังรอคอยความหวังกับเรานะคะ แล้วก็ใครที่สนใจทำธุรกิจนะคะ ติดต่อได้นะคะของบริษัท เอช ไอ หรือบริษัท APCO ค่ะ